สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 ของการทดลองนั่งทำสมาธิ 100 วันติดต่อกันนะครับ ก็ยังอยู่ในที่มืดๆอยู่นะครับ คืออยู่ในเต็นท์นะครับ ก็น่าจะอยู่อย่างนี้สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็จะได้กลับบ้านนะครับ คือยังทำไร่ไม่เสร็จนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ก็นั่งได้ 20 นาทีนะครับ อาการก็คล้ายกับเมื่อวานนะ คือจิตนั้นเหมือนกับเพลินไปกับความคิดมากกว่าที่จะอยู่กับลมหายใจนะครับ ก็ขณะที่จิตอยู่กับความคิดนะครับ ก็พยายามดึงจิตกลับมารับรู้ลมหายใจนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าสตินั้นยังไม่กล้าแข็งพอนะครับ จิตก็เลยเพลินไปกับความคิดนานนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้านะครับ สติแล้วก็จิตจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็จะพยายามทำแล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ